แซนด์วิชมาแล้ว สีสัน สีสัน
สวัสดีจ้า พามาเฮ็ดขนมปังแซนด์วิช มื้อนี้เฮาเป็นฝรั่งมื้อหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดเป็นอาหารเช้าก็ได้ หรือว่าอาหารแลงก็ได้คือกันเนาะจ้ะเนาะ
นี่
ไปเฮ็ดกันเลยจ้า
Smör เนาะจ้ะ ภาษาสวีดิช smör ก็คือเนยเนาะจ้ะ เนยทากับแซนด์วิชเนาะ แซนด์วิชภาษาสวีดิชคือ macka เนาะจ้ะเนาะ
Rödbet ภาษาสวีดิช rödbetsallad เนาะ อันนี้เป็นบีทรูท บีทรูท
ขออภัยนะจ๊ะ <laughs> ถ้าสำเนียงไม่ได้ก็ขออภัยด้วยนะจ๊ะเนาะ บีทรูทเนาะจ๊ะ พี่เป็นภาษาอังกฤษเนาะจ๊ะ ภาษาสวีดิชก็ rödbet นะจ๊ะเนาะ รสชาติของตัวบีทรูทตัวนี้นะ ก็จะเป็นรสชาติออกหวานอมเปรี้ยวนะจ๊ะเนาะ นี่เฮาใส่หมูรมควันนะจ๊ะเนาะ หมูรมควันก็ภาษาสวีดิชก็ skinka นะจ๊ะเนาะ นี่แหละค่ะ ออกเค็มๆนะจ๊ะเนาะ อันนี้จะเป็นชีสเนาะ ภาษาสวีดิชก็ ost ชื่อว่าบรีนะจ๊ะเนาะ อันนี้เป็นคนรสชาติออกมันๆ เค็มๆ ไม่เค็มเท่าไหร่ แต่มันจะออกแบบมันๆซะมากกว่า แล้วก็อันนี้เป็นปาปริก้านะจ๊ะเนาะ ก็หวานกรอบ ปาปริก้านี่เด็กน้อยมักกินเลยค่ะทุกคน กินเหมือนผลไม้ได้เลยทีเดียวนะจ๊ะเนาะ แล้วเขาก็จะหั่นนะคะ หั่นนี่ก็เป็นมีดหั่นขนมปังก็จะมีแข้ว <laughs> มีแข้วคล้ายๆแข้วเลื่อยก็คือฟันเนาะ ภาษาอีสานแข้วก็คือฟันเนาะค่ะเนาะ เป็นจั่งซี้ค่ะ แต่ว่ามีดตะกี้นี่เขาเอามาลองหั่นซื่อๆทุกคน บ่แม่นเด้อ อันนี้เป็นมีดหั่นขนมปังจะประมาณนี้นะจ๊ะ นี่แหละจ้า นี่แหละค่ะ ไปกินกันเลยจ้าทุกคน
น่ากินไหม สีสัน สีสัน เมนูตอนเช้าได้นะทุกคนนะ อาหารเช้า
มื้อนี้เฮามากินกับน้ำส้มนะคะ มาเป็นนางเอกมื้อหนึ่งทุกคน นางเอก นางเอกกินน้ำส้ม
อันนี้ก็หวานหน่อยๆ หวาน หวานเพราะว่าตัวบีทรูทหวานนะ ตัวบีทรูทมันหวานเอง รสชาติมันหวาน
คิดอยากกินแซนด์วิชของบ้านเฮาที่ว่านำเซเว่นนะจ๊ะทุกคน นั่นแหละ ก็เลย เอ้ย มีสิ่งที่มีในสวีเดนเราก็ประมาณนี้เนาะ กินกับกาแฟก็ได้เด้ทุกคน กาแฟดำก็ได้จ้ะ แต่พอดีตอนนี้กินตอนค่ำ แล้วกินกาแฟไปแล้ว ก็เลยกินกับน้ำส้มแทนนะจ๊ะเนาะ ก็เข้ากันเด้ทุกคน แซ่บค่ะทุกคนจ๋า มีทั้งความมัน ความหวาน ความเปรี้ยว แล้วก็มีความเค็มของเนยที่ทากับขนมปังที่ไม่ได้ย่างอะเนาะ ไม่ได้ปิ้งอะเนาะ นั่นแหละ ก็ครบรสเลยทีเดียว มีความกรอบ มีความกรอบของผักด้วยจ้ะ มีผักสด อันนั้นก็แซ่บอยู่จ้ะทุกคน
มีความกรอบหวานของปาปริก้าด้วยนะ
โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ทักทายสั้นๆ นะจ๊ะเนาะ ร่ำลาไปก่อนเนาะจ้ะ วันนี้ก็มีภาษาสวีดิชวันละคำสองคำมาฝากนะจ๊ะเนาะ จั่งใดก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำเด้อจ้า มื้อนี้ร่ำลาไปก่อนค่ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบายค่ะ